สวัสดีครับ วันนี้ เก้า มกราคม หกสี่ นะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พามาอยู่ตรงที่ใหม่ๆ ครั้งแรกที่ที่เพิ่งได้มานะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้คือบ้านผักไหม ตำบลผักไหม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆเรากำลังจะพาเพื่อนๆมาดูการพัฒนาพื้นที่ ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่สวนยางนะครับ เนื้อที่ประมาณหกไร่ ว่าในการเริ่มต้นที่จะพัฒนาไปสู่การทำพื้นที่นี้ให้เป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เราเริ่มต้นมายังไงกันบ้างนะครับ เราเพิ่งมาเริ่มพัฒนากันได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็ใช้รถแมคโครเข้ามาขุดต้นยูคา ก็ปรับพื้นที่ทางเข้า เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ว่าเตรียมทำอะไรไว้บ้าง ที่เห็นด้านหลังนี้นะครับ เรากำลังทดลองเผาถ่านแบบเตาดินนะครับ ตอนนี้ตาสอนก็กำลังใส่ไฟ ตาสอนนี่เป็นคนใส่ไฟเก่ง <laughs> ก็กำลังใส่ไฟอยู่นะครับ เพื่อเราจะมาทดลองดูว่า การเผาถ่านลักษณะแบบนี้ นี่ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเผาถ่านแบบนี้ หลังจากที่ไปเคยไปทดลองเรียนรู้ฝึกฝนมานะครับ ก็อยากรู้ว่าตัวเองจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันไปกับตาสอน และก็ยังมีพ่อแม่ลุงป้าน้าอาอยู่ฝั่งทางโน้นอีกนะครับ ก็กำลังทำอะไรหลายๆอย่างกัน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเตาไฟ ก็จะลองจุด อ่า เรียกว่าอะไร เพื่อให้เชื้อเพลิงฟืนข้างในติดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เก็บน้ำส้มควันไม้ เพราะว่าไม้ไผ่ที่จะมาใช้เก็บน้ำส้มควันไม้ยังไม่ได้มา ก็จะลองเผาเอาเอาแต่ถ่านก่อน ตั้งเตาเสร็จวันนี้เผาเลย อยากลองดูว่าเป็นยังไง ใจร้อนทั้งทั้งทุกคนที่มานั่งรออยู่ตรงนี้ ใจร้อนไหมตาสอน
ใจร้อน
ใจร้อน <laughs> ดีไหมแบบนี้ชอบไหม
ชอบชอบ
เออ เดี๋ยวก็จะฝึกทำไปเรื่อยๆจนจนชำนาญนั่นแหละ เพื่อจะเอาวัสดุเหลือใช้ในนี้ มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ไม้ที่เห็นด้านในคือไม้ยูคา ที่ตัดมาไว้แล้วประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็ลองเผาเลยก็ยังถือว่าเป็นไม้สดอยู่นะครับ ส่วนด้านอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ พามาดูอ๋อนี่ก่อนจะผ่านด้านหน้า เมื่อตอนกลางวันเราได้ทดลอง เราได้มาลองเก็บ เก็บเอา เห็นไหมครับ ใบไม้ต่างๆแล้วก็ใช้ ใช้ขี้แพะนะครับใช้ขี้แพะในการ ในการที่จะมาหมักเพื่อทำเป็นดินปลูกต้นไม้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่ง กำลังเอาน้ำ หมักมาราด ซึ่งระบบน้ำอะไรต่างๆก็ เพิ่งเริ่มต่อเข้ามาได้เมื่อวานนี้เอง ยังใช้น้ำประปาอยู่นะครับแปลงนี้ ด้านนี้ที่เห็นด้านหน้านะครับ ดินที่เห็นก็เป็นพื้นนาเดิมนะครับซึ่งเราก็มาปรับ มาปรับใช้ อ้าวทำไมกล้องผมไปยังไงล่ะครับ ทำไมไปอย่างนี้อ๋อมาแล้วมาขอโทษที นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแปลง เป็นเป็นที่นาเดิมก็ได้ปรับยกล่องไว้เตรียมเพื่อจะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง นะครับก็เริ่มพัฒนา จากด้านนู้นที่รถจอดที่มองเห็นรถจอดก็คือ ด้านหน้าทางเข้านะครับ มือผมยังไม่ค่อยนิ่งเพราะว่า ปรับกล้องยังไม่ค่อยชำนาญ ใช้ไม้กันสั่นนะครับ นี่ก็คือ ร่องร่อง แปลงผักนะครับ เห็นไหมครับสวยงาม แต่ยังไม่มีปุ๋ยหรืออะไรลงกำลังเริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จิบกาแฟ วันนี้ตาสอนไม่ต้มน้ำชงกาแฟกินบ่วันนี้ ฮะ ได้เวลาบ่ายสามโมงแล้วไม่มีกาแฟกินบ่วันนี้ <laughs> ด้านในตรงนี้ก็คือสวนยางนะครับ เข้าไปตรงนี้เป็นสวนยาง เราก็เตรียมจะพัฒนา ตรงนี้ให้ให้สวนยางตรงนี้ เข้าสู่โหมดของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ก็ เริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ ที่เห็น มีพ่อมีแม่มีลุงทำอะไรกันอยู่น้อนี่ ลุงพรมเฮ็ดหยังล่ะลุงพรม
ทำห้องน้ำครับ
ทำห้องน้ำ
กำลังก่อ
<laughs> กำลังก่อห้องน้ำ
ก่อห้องน้ำ
เป็นช่างใหญ่นะครับ โดยมีแม่กับพ่อมาช่วย <laughs> นั่น
ก็จะงงพ่อ
ยังแข็งแรงเลยฮะ
แล้วก็จะงงพ่อแม่เยอะนี่ก็
<laughs> มีเยอะมากพ่อแม่เยอะมาก
กำลังก่อห้องห้องน้ำ
<laughs>
แล้วก็กำลังขุดที่จะวางท่อ
อืม
ระบาย
ทำในสวนยางเลย
ทำท่อระบายน้ำ
ห้องน้ำรวมอันนี้ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวม คือก่อนหน้านี้สัก เดือนหนึ่งที่เริ่มเข้ามาก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เริ่มมา ต่อน้ำ วันนี้ก็มาทำห้องน้ำ ก็มีเขาเรียกอะไรล่ะ
กระต๊อบน้อยก่อน
ตูบน้อยไหม ตูบหรือกระต๊อบ <laughs> ว่าไว้พอได้ได้พักก่อน ยางก็ยังกรีดอยู่นะครับ ยางก็ยังกรีดอยู่ รอยกรีดยางมีคนชม
อืมเดี๋ยวนี่นี่มาดูตัวนี้นี่ตัวนี้
ว่า ว่าว่าสวยสวยงามมาก
นี่นี่
อืม นี่ นี่ครับ สวนยาง
เมื่อคืนไม่ได้กรีด
เป็นการปลูกพืช เชิงเดี่ยวตรงนี้น่าจะประมาณสัก สิบปีได้แล้วมั้งเนาะ
กว่า
สิบกว่าปีแล้ว เจ้าของเดิมเขาก็กรีดยางอยู่ ผมก็มีโอกาสมา ร่วมปรึกษาหารือ เพื่อจะพัฒนาที่แปลงนี้ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากการทำสวนยางอย่างเดียว ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีพวกไม้เลื้อยต่างๆมาปลูกแซมเข้าไป แล้วก็ไม้ป่า ที่เห็นที่เห็นนี่ก็คือต้นต้นแดงนะครับ ไม้แดงอันนี้ก็เกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นเองในสวนยาง เห็นไหมครับ ต้นสะเดา ในสวนยางก็ เท่าที่มีโอกาส ไปทดลองเรียนรู้ศึกษามาก็สามารถที่จะปลูกอะไรต่างๆ แซมเข้าไปได้นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้พื้นที่ให้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้ว วันข้างหน้า แปลงตรงนี้ จะเป็น ออกมาในรูปแบบไหนบ้าง ก็ เจ้าของที่ เขาก็มีจินตนาการไว้พอสมควรแล้ว แต่ก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมา ดูความคืบหน้า เพื่อเรียนรู้ และก็ ทดลอง ไปพร้อมๆกันอีกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ววันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับ